บวกโลกให้ความโอ๊ยตาอาบน้ำเราเมียก็ไม่บวกขยับไปเลยเอปลย่กล้ายงไงน้ำยยคะไหนยกุกลุเล่นน้ำอาบน้ห คิดยังไงถึงอยากลงเล่นน้ำแต่เช้าไซเดอร์เหรอ,อทิง้งทิ้งลูกตรงนั้นทิง้งใบไม้มันปิวมามันปิวนั่นแล้เหรอไม่คนไม่กล,ล้าลงนะคนไม่แม่ใจเย็นลงไปลึกไร ท่าเหรียญคือบานด์ยังเขาน่าทิย์ูขอโทษนูขอผิด่อนใบกระดาโอเคตอนเปลี่ยนไหนเจ้าว่าเยุดหนาวหนาวไหมชุดบ่น้ากับชุดน้อนในชุดเดียวกันไียติลูก นีแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วมาผีสไลเดอร์ลงกันห้อี้องเนี่ยคุณหมออยากดีดบช้อคุณหมอนแก้มากายทีตาเลครับ ไม่ตาบแล้วตาบน้ำแล้วเขาอาบน้ำเขาเตรียมตัวพร้อมแล้ว,วไม่ได้ดูดดถ่ายหนูอยู่เป็นแผลตรงไหนอีกนี่เอากิ๊กให้หนูหน่อยไม่ใช่พัสพตสเต พอแล้วเสร็จแล้วเนาะพอแล้วเนาะอาบพอแล้วนะคะมันมันขาหนูเป็นแผลไงหนูลงน้ำไม่ได้วมันจะมันจะมันจะเป็นมันเน่าอ่ะหนูต้องหนูพอแล้วนะคะ